จุดเช็คอินสภากาแฟในเทศบาลตำบลกบินทร์บุรี เอาชาร้อนค่ะ เติมพลังยามเช้ากับไข่ลวกกินง่ายๆ ง่ายกว่าไข่ต้มและไม่ต้องลวกเองนะจ๊ะ ในราคาเบาๆ ห้าบาทเท่าเดิม นี่คนละสองใบ <laughs> ชนเอง ใส่ไปเลยจ้า กินง่าย ชอบมาก ชอบไข่ลวกมาก ลวกกำลังดี ละมุนละมุน มันเป็นแบบมี texture ไม่แข็งอ่ะ มันนุ่มๆอ่ะ แล้วตีไข่แดงกับไข่ขาวด้วยกันเนี่ย ดูดิ ตอนแรกว่าจะไม่ แต่อดใจไม่ไหวจ้า ชามา ร้านนี้แบบโบราณสุดๆ ชงสดๆ ข้างๆ แม่ค้าเลย อีกเมนูหนึ่งที่ไม่ควรพลาดคือโอวัลติน ชาหน้าตาหอม มีความกลิ่นน่ะดี มันมีความหวานนิดๆนะ ไม่ได้หวานจ๋า หอมแบบหอมหวานอ่ะ เออกลิ่นมันหอมหวานอ่ะ feel good ยามเช้ามาก บรรยากาศเดิมๆ ได้ยินเสียงเคารพธงชาติแบบติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ยได้ยินเสียงเพลงชาติ มีปาท่องโก๋ไหมคะ เอาด้วยค่ะ แล้วก็พิกัดนะ ใครมาไม่ถูกอ่ะ มาร้านเจริญชัย ข้าวมันไก่เจริญชัยอยู่เนี่ย ก็จะมีร้านกาแฟ มีร้านขายหมูสด มีร้านอาหารตามสั่ง ราคาถูกมาก เดี๋ยวจะสรุปราคาให้ดูว่ากาแฟแก้วเท่าไหร่ แล้วก็มีกาแฟเย็น กาแฟโบราณที่แท้ทรู น้ำแข็งเกล็ดๆ สไตล์โอเลี้ยง จะมีสภากาแฟเนี่ย เดี๋ยวจะพาไป ยังมีอยู่สภากาแฟในกบินทร์บุรี ทั้งหมดเท่าไหร่คะปาท่องโก๋สอง ชาหนึ่ง กาแฟหนึ่ง ไข่สอง
ห้าสิบบาทพอดีค่ะ
ชาเท่าไหร่คะ
ชาสิบบาท
ชาร้อนสิบบาท
สิบเย็นสิบห้า
เย็นสิบห้า ขอบคุณนะคะ อร่อยถูกใจ ราคาโคตรถูก ถูกกระเป๋ามาก ถามเลย ซื้อบ่อยไหมคะ
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยเหรอ เพราะอะไร อร่อยจริงใช่ไหมลองกินได้กินไข่ลวกยัง แกขายไม่แพงใช่ ไข่ลวกอะได้กินยัง โอ้ยต้องลองใบละห้าบาทเอง อร่อยมากไข่ลวก มานี่เติมพลังยามเช้าเลยอะไข่ลวก ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบสภากาแฟตามมาชิมได้ที่ร้านเจ๊ตากาแฟโบราณ อร่อยและราคาประหยัดมากๆ